เวลาพูดถึงเรื่องความปลอดภัยไซเบอร์ หลายคนอาจจะนึกถึงภาพของ firewall หรือไม่ก็โปรแกรมแอนตี้ไวรัสใช่ไหมครับ แต่เคยสงสัยกันไหมครับว่าจริง ๆ แล้วองค์กรใหญ่ ๆ เขาวางแผนป้องกันตัวเองกันยังไง ในการอธิบายชุดนี้เราจะไม่ได้มาคุยกันเรื่องเทคโนโลยีจ๋าๆนะครับ แต่เราจะเจาะลึกลงไปที่วิธีคิด หรือกลยุทธ์เบื้องหลังที่เราเรียกกันว่าการกำกับดูแลครับ เรามาเริ่มกันด้วยคำพูดที่ผมว่ามันทั้งคมแล้วก็เห็นภาพชัดเจนมากๆเลยนะครับ สิ่งที่คำพูดนี้กำลังจะบอกเราก็คือ ในโลกที่ทุกอย่างมันเชื่อมต่อกันหมดแล้วเนี่ย การจะทำให้ระบบปลอดภัยแบบ100%เต็ม มันเป็นไปไม่ได้เลยครับ มันเหมือนกับการวิ่งไล่ตามเส้นชัยที่ไม่มีอยู่จริงนั่นแหละครับ และนี่แหละครับ คือความเป็นจริงที่เราต้องเจอ องค์กรธุรกิจเนี่ยเขาไม่ได้ตั้งขึ้นมาเพื่อเป็นป้อมปราการที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก แต่มีขึ้นมาเพื่อทำธุรกิจ สร้างกำไร ให้บริการลูกค้า จุดนี้เองครับที่มักจะเกิดความตึงเครียดขึ้นมาระหว่างความต้องการความปลอดภัยแบบสุดๆ กับความจำเป็นที่ต้องทำให้ธุรกิจเดินหน้าต่อไปได้ ทีนี้เพื่อที่จะหาทางออกให้กับความตึงเครียดที่ว่านี้ เราจะมาค่อยๆเดินทางผ่าน 5 ขั้นตอนสำคัญด้วยกันนะครับ เราจะเริ่มจากการปรับมุมมองกันก่อน ว่าความปลอดภัยมันไม่ใช่แค่เรื่องของเทคโนโลยีนะ แล้วไปดูกันว่าการกำกับดูแลจากภาพใหญ่มันเป็นยังไง อะไรคือหัวใจสำคัญในการตัดสินใจ วิธีสร้างกฎเกณฑ์ที่ใช้ได้จริง และสุดท้ายคือการวัดผลและปรับปรุงอย่างไม่มีที่สิ้นสุดครับ
เอาละครับ มาเริ่มกันที่ประเด็นแรกกันเลย ความปลอดภัยไม่ใช่แค่เรื่องเทคโนโลยี ผมว่านี่น่าจะเป็นความเข้าใจผิดที่เจอบ่อยที่สุดเลยนะครับ คือการมองว่าเรื่อง security เนี่ยเป็นปัญหาของฝ่าย IT โยนไปให้ฝ่าย IT จัดการก็จบแล้ว
ลองดูภาพเปรียบเทียบนี้กันนะครับ จะเห็นภาพชัดเลย ด้านซ้ายคือบริษัท A ที่มองว่าความปลอดภัยเป็นเรื่องของแผนก IT แผนกเดียว ทำงานกันเป็นไซโลไป แต่ด้านขวาคือบริษัท B ซึ่งเป็นแนวทางที่ดีกว่ามาก คือการที่ความปลอดภัยถูกถักทอเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของทุกคน ทุกแผนกในองค์กรเลย เพราะจริงๆ แล้วหัวใจของมันไม่ใช่แค่การมีfirewall ที่ดีที่สุด แต่คือการมีกระบวนการที่ดี และคนที่เข้าใจบทบาทของตัวเองครับ พอเราเห็นแล้วว่าแนวทางแบบบูรณาการของบริษัท B มันดีกว่า คำถามต่อมาก็คือ แล้วเราจะสร้างมันขึ้นมาได้ยังไงล่ะ คำตอบก็อยู่ในหัวข้อถัดไปของเรานี่แหละครับ นั่นก็คือ security governance หรือการกำกับดูแลด้านความปลอดภัยนั่นเอง
ถ้าให้พูดง่ายๆนะครับ security governance ก็คือกรอบการทำงานเชิงกลยุทธ์ที่มาจากข้างบนสุด คือมาจากผู้บริหารระดับสูงเลย ไม่ใช่มาจากฝ่าย IT นะ ผู้บริหารจะเป็นคนกำหนดทิศทางว่าองค์กรของเราจะให้ความสำคัญกับความปลอดภัยระดับไหน แล้วเราจะวัดผลความสำเร็จของมันยังไง ภาพนี้สรุปกระบวนการทั้งหมดได้ดีมากๆเลยครับ จะเห็นว่ามันไหลจากบนลงล่างเลย เริ่มจากวิสัยทัศน์ของผู้บริหารก่อนเลยอันดับแรก จากนั้นก็แปลงวิสัยทัศน์นั้นให้กลายเป็นนโยบายและมาตรฐานที่จับต้องได้ แล้วก็นำไปปฏิบัติจริง และที่สำคัญคือขั้นสุดท้าย ต้องมีการตรวจสอบและวัดผล เพื่อให้แน่ใจว่าสิ่งที่เราทำไปมันได้ผลจริง และเรากำลังเดินไปถูกทาง แล้วคำถามคือ ผู้บริหารจะกำหนดทิศทางที่ว่านี้จากอะไร แน่นอนว่าไม่ใช่การนั่งเทียน หรือตัดสินใจตามความรู้สึกแน่ๆครับ แต่มันมาจากกระบวนการที่เป็นหัวใจของการกำกับดูแลเลย นั่นก็คือการทำความเข้าใจและบริหารความเสี่ยงครับ และนี่คือสูตรพื้นฐานที่ช่วยให้เราประเมินความเสี่ยงได้อย่างเป็นระบบครับ มันช่วยเปลี่ยนความรู้สึก กลัว ที่มันลอยๆ จับต้องไม่ได้ ให้กลายเป็นอะไรที่คำนวณและเปรียบเทียบได้ชัดเจนขึ้น เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาค่อยๆ ดูไปทีละตัวแปรกันเลยนะครับ ตัวแรกเลยนะครับก็คือ ภัยคุกคาม หรือ threat พูดง่ายๆก็คือ สิ่งไม่ดีที่อาจจะเกิดขึ้นกับเราได้ครับ อาจจะเป็นแฮกเกอร์ที่พยายามจะเจาะระบบเข้ามา หรืออาจจะเป็นพนักงานในองค์กรเองที่ไม่พอใจ หรือแม้กระทั่งเรื่องที่ไม่เกี่ยวกับคนเลยอย่างน้ำท่วมหรือไฟไหม้ ก็นับเป็นภัยคุกคามได้เหมือนกัน
ต่อมาก็คือ ช่องโหว่หรือ vulnerability ครับ ถ้าภัยคุกคามคือคนร้าย ช่องโหว่ก็คือ ประตูที่ไม่ได้ล็อกที่ทำให้คนร้ายเข้ามาได้นั่นเองครับ อาจจะเป็นซอฟต์แวร์ที่ไม่ได้อัปเดต พาสเวิร์ดที่เดาง่ายเกินไป หรือแม้แต่การที่พนักงานไม่ได้รับการอบรมที่ดีพอ ทั้งหมดนี้คือช่องโหว่ได้ทั้งนั้นครับ
และตัวสุดท้ายในสูตรก็คือ มูลค่าของสินทรัพย์ครับ เราต้องตอบให้ได้ว่าสิ่งที่เรากำลังปกป้องอยู่น่ะ มันสำคัญกับเราแค่ไหน ซึ่งมันไม่ใช่แค่เรื่องตัวเงินอย่างเดียวนะครับ แต่มันอาจจะหมายถึงข้อมูลลูกค้า ความลับทางการค้า หรือแม้แต่ชื่อเสียงของบริษัทก็ได้ พอเรารู้ทั้ง 3 อย่างนี้ เราถึงจะเข้าใจภาพรวมของความเสี่ยงทั้งหมดได้ดีขึ้นครับ
เอาล่ะครับ หลังจากที่เราเข้าใจความเสี่ยงขององค์กรแล้ว ขั้นตอนต่อไปที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือ การแปลงความเข้าใจนั้นให้กลายเป็นกฎเกณฑ์ที่ทุกคนในองค์กรสามารถเข้าใจและปฏิบัติตามได้จริงครับ
ตารางนี้แสดงลำดับชั้นของเอกสารพวกนี้ได้ดีมากเลยครับ ลองนึกภาพตามนะครับ บนสุดเลยคือ นโยบาย policy อันนี้ก็เหมือนกับรัฐธรรมนูญ ที่ผู้บริหารประกาศเจตนารมณ์ออกมาภาพกว้างๆ ว่าเราจะไปทางไหน ถัดลงมาก็เป็นมาตรฐาน standard กับเกณฑ์พื้นฐาน baseline ที่เป็นเหมือนกฎหมายลูกที่บอกรายละเอียดมากขึ้นว่าต้องใช้อะไร ต้องตั้งค่าขั้นต่ำยังไง ส่วนแนวทาง guideline อันนี้จะไม่บังคับ เป็นเหมือนคำแนะนำเฉยๆ และสุดท้ายที่ละเอียดที่สุดก็คือ ขั้นตอน procedure ครับ อันนี้คือคู่มือแบบ step by step เลยว่าจะทำงานชิ้นนี้ต้องคลิกตรงไหนทำอะไรบ้าง และแล้วเราก็เดินทางมาถึงแนวคิดสุดท้าย แต่เป็นแนวคิดที่สำคัญที่สุดเลยครับ นั่นก็คือ ความปลอดภัยมันไม่ใช่โปรเจกต์ที่ทำครั้งเดียวแล้วจบนะครับ แต่มันคือกระบวนการที่ต้องทำซ้ำๆ ปรับปรุงพัฒนาไปเรื่อยๆ อย่างต่อเนื่อง ภาพนี้แหละครับ คือหัวใจของกระบวนการที่ไม่มีวันสิ้นสุด มันคือวงจรของการวางแผนว่าจะทำอะไร ลงมือทำตามแผนนั้น ดูแลรักษาระบบให้มันทำงานต่อไปได้ และที่สำคัญคือ ติดตามและประเมินผล เพื่อนำข้อมูลที่ได้ กลับไปปรับปรุงแผนในรอบต่อไป วนไปเรื่อย ๆ แบบนี้ มันคือการเรียนรู้และปรับตัวให้ดีขึ้นอยู่ตลอดเวลาครับ โดยสรุปแล้วนะครับ การกำกับดูแลด้านความปลอดภัย หรือ security governance เนี่ย มันคือการสร้างกระบวนการที่แข็งแรง ไม่ใช่การพยายามสร้างกำแพงที่ไม่มีวันพังทลาย มันคือการเดินทางที่ไม่สิ้นสุดครับ และคำถามสำคัญที่ทุกองค์กรต้องคอยถามตัวเองอยู่เสมอก็คือ กระบวนการที่เรามีอยู่ทุกวันนี้ มันแข็งแรงและพร้อมที่จะรับมือกับความท้าทายใหม่ๆ ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตแล้วหรือยัง